ไปดูกันในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันบ้างค่ะ โดยทางหน่วยช่างพัฒนาสำนักงานทหารพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลและชุดขุดเจาะน้ำบาดาล ลงพื้นที่บ้านซับมงคลหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลทุ่งหลวง อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคให้กับประชาชนในพื้นที่ห่างไกล สำหรับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ทางหน่วยมีแผนดำเนินการขุดเจาะน้ำบาดาลทั้งสิ้นรวม สี่สิบเก้า บ่อ ในพื้นที่ สิบ จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน หรือว่าภาคอีสานตอนบน ซึ่งขณะนี้นะคะดำเนินการแล้วเสร็จ สามสิบเก้า บ่อ และตั้งเป้าขุดให้ครบ สี่สิบเก้า บ่อ ภายในเดือนสิงหาคมนี้ เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ภัยแล้ง และแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่ที่มีข้อจำกัดด้านแหล่งน้ำธรรมชาติโดยเมื่อโครงการแล้วเสร็จค่ะจะสามารถช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนได้มากกว่า ห้าพัน ครัวเรือน ได้เข้าถึงแหล่งน้ำสะอาดสำหรับอุปโภคบริโภค และบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน พร้อมเสริมสร้างความมั่นคงด้านทรัพยากรน้ำในพื้นที่ห่างไกล เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงแหล่งน้ำสะอาดได้อย่างทั่วถึงและเพียงพอ ลดผลกระทบจากปัญหาภัยแล้ง และพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชนในระยะยาวค่ะ
ผมผู้ใหญ่ยงยุทธพามังนะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ด บ้านทรัพย์มงคลตำบลทุ่งหลวงอำเภอพลพิสัยจังหวัดหนองคาย ขอขอบคุณหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับ ที่ได้มาขุดเจาะบ่อบาดาลให้บ้านทรัพย์มงคลครับ ซึ่งตอนนี้บ้านทรัพย์มงคล มีบ่อบาดาลอยู่หนึ่งบ่อ ซึ่งก็เป็นบ่อเก่า ที่ใช้มานานแล้วครับ ตั้งแต่ปีสามแปด แต่ตอนนี้ก็ได้การสนับสนุนจากหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ซึ่งหวังว่า น้ำบาดาลที่ท่านให้มา ผมจะใช้ให้เป็นประโยชน์สูงสุดในชุมชนและในตำบลทุ่งหลวงครับ สวัสดีครับ